สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยมือ ไอ้ตัวอมไว้ครับ มือนี้ก็มาเลาะยิงปลา น้ำลำแท้ที่เราเลยพี่น้อง ตามห้วยน้ำหนอง คุณกับสะแทด มองนี้มันก็ต่อกันห้วยเป็นวนออกขึ้นมานี่ ต่อจากสะแทดมานี่ ขึ้นไปนี่ มาลุ้นเมืองน้ำกันพี่น้องว่าจะมีปลาบ่ แดดร้อนขนาดเลยมั้ง แถวนี้แหละพี่น้อง เลาะไปน้ำคลองคลองมันขึ้นไปพูน เดี๋ยวจะไปน้ำฟังมันนะครับ อ๋อพี่น้อง นั่งซ่อมมืออยู่เฟื่อยครับ ตากแดดฮ้อนเพราะมันหยังดอก อดทนเอา โอ้ ไปบักไกลเลยขามเฟื่อยพุ่น <laughs> ถึกเสยเหรอวะ โดนโดนพี่น้องโดน ยิงขามเฟื่อยเลย แม่ กล้องก็ล่มป่อง ว่ามันถือกับพี่น้องเลย แต่มันเจียวได้บ่มันอยู่ในใหม่ มันจะได้ลงเอาติ น้ำเลิกปันใดระบาด แม่ม <laughs> มันสิหำเปียกสิบัด <laughs> โอ้อยู่กลางเฟื่อย ว่ามันถึงแล้ว หำเปียกแต่แท้งานนี่ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย พูด อยู่ในเฟื่อยพุ่นกลางเฟื่อยพุ่น <laughs> โอ้โถ อยู่ปลายไปเลย ของไหม้แล้ว สิได้ลงแล้วพี่น้องเอ้ย หำเปียกร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ บ่เป็นหยัง มันตากแดดมาโดนมันต้องลงน้ำจักหน่อยละ ไปพี่น้อง เดี๋ยวพาลงเอาละครับ โอ้ พูนครับ ปลายเฟื่อยครับ ของดีปันยังแล้วบัด ว่านปลาคอนะปลาโดเลยปลาคอนะ เดี๋ยวขออนุญาตลงเอากันพี่น้อง จะได้ก็บ่ขึ้นมาดอกนี่ โอ้ยบ่อยู่เลยตั้งท่วม
จิซ้ำนั่นล่ะ
โอ้ ปลาเบิ่งน้ำเด้อ
โอ้ยเพราะผมฟูนี่
โอ้น้ำเปียกจนได้พี่น้องเอ้ย อยู่ทางในพุ่นวะ
ถึกตัวมันติดเลย
ใส่หลักเตา
เห็นเทียกบ่
ใน
พอท่านเห็นลูกปืนได้ในเห็นโจปากกันไปโอ้โห
เตาเปียกอยู่ใส่ละ หลุดเลย ติง
เพียไพ่จดจดอยู่เพีย
ให้ทางไหน
เพียอยู่ในกลางเพีย ขอนดำๆเพีย
ปื๊ดอยู่ในไหนจุดเดี๋ยว บ้านเห็นได้ยังหู
โอ้โหบาด ใช้บูขน เอาแล้วพี่น้อง พ่อนี่ตัว
ดูขึ้นมาก่อย
ตัวใหญ่บ่
โอ้เที่ยงพ่อโอ้ โอ้ ปลาโดตัวพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
วานปลาคอ ปลาโด
ขย้อน
แม่ทะลุเลย ว้าย ปล่อยเบิดไป
ปล่อยปล่อยรถ
เดี๋ยวสิปลดพี่น้ำเลิกอยู่ โอ้ นึกว่าปลาช่อนปลาโด เดี๋ยว
ย้อนมันแลนเข้าไปดึกถึกตัวมันเนาะ
เอาเลย
ท่านมาถือตัวนี่จ้างมันกับว่าแลนเข้าไป
วันนี้บ่ตายแล้วหันใจได้แล้ว ปล่อยไปอีกจะเข้านี่เรียบร้อยเลย
บ่ โอ้ยจะน้อยมันก็ตายแล้ว โอ้โห ปลาโดตัวเดียวเป็นเหตุลงน้ำว่ะ เนี่ยปวด
หำเปียกจะได้พี่น้องเอ้ย เอาครับพี่น้อง
ที่ดินแฮะ
<laughs> หำเปียกจนได้แบบ ห้อยเดียวแล้วครับ
โอ้
ยิ่งเดียวจะอยู่ดินเข้าไปไต่ช่วย ปลาดูหน่อยครับ ตัวใหญ่กับไข่ ก็เป็นปลาคอกับใหญ่อยู่หรอวะท่านสมัย นี่เป็นปลาดูซะสิ ล่างก่อน ทั้งทึ่งก็เป็น ขี้เถ้า โยนขึ้นมาเกียกขี้เถ้าอีกละ ขี้ทานไฟ ไม้แตกครับพี่น้อง นั่งอีกว่าไรเนี่ย <laughs> ไม้แตกแล้ว ตัวงามอยู่ ไปไม้ไม้บัด อย่ามาเฟื่อยนี่ครับพี่น้อง ตากแดดคือเก่านะ ห่อนเป็นตะไน มีป่าป่ะ รุ่นเบิ้งกันพี่น้อง หามได้หำเปียกอีก <laughs> มันถือพี่น้องก็คือเป็นสัน ปิ้นไปเลยไปเลยเลย ถือแบบใดอี เรียกว่าได้ลงอีกเลย โอ้โดนอยู่พี่น้อง ถืออยู่ครับ เดี๋ยวให้เบิ้งพี่น้อง
ปืนปืน
ของยังเอ๊ะกูจะหามเปียกอีกสิ ตั้งว่า โอ้ยอย่าว่าโอ้ยโย่ ยิ่งมองได้ก็จะหามเปียกโมเนี่ย ใส่ปนพี่น้องใส่ปน จะได้ท่องลงทุก อันทุกหม่องกับผมไม่แนวเลย บ้อนขึ้นนำเลย สอดเขาขึ้นเลยว่าต้อง นี่ นะครับปลดออกแล้วครับ เดี๋ยวจะห้อยใส่กับประโดนนี่แหละ สองแต้มแล้วพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวห้อยปลาก่อน นะครับห้อยเลยแล้ว โอ้ถือระยะหมองเดียวกันเลยตัวนี้ ช่วงนี้ ปลาสองตัวถือแล้ว หมองเดียวกัน ฮะสองแต้มแล้วพี่น้อง ลุ้นตัว ไม้บ่แตกนะ เนาะพี่น้องนั่งต่อยจะกว้างจะเข้า ไม้บ่แตกครับ ลุ้นไปแล้วกัน เอา ประสูตรบัดพี่น้อง หมวกมาแม่นเลยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝ่าไป คอกับประสูตรพี่น้องอยู่ตรงนี้ ยิ่งอย่างดี ยิ่งประสูตรเนาะ คอตัวน้อยพอ โดนบ่ ว่า ทางว่า พอถือซ้ำ เอาไหมพี่น้อง ง่ายพี่น้องง่าย ฮ้อนแห้ง ตากแดดแต่มาหอดจุดเท่าเดียวนี่นะ เอาครับพี่น้อง ที่บริยิ่งอีกดอกเจ้าบ่ สิสองแต้มซ้ำเก่าอยู่นะ พอได้อยู่ได้กินครับ นี่ครับ สองแต้มอีกตามเคยแล้วพี่น้องไม่ตัวอมไป ก็ได้อมคือเก่าพี่น้อง เป็ดกระทิเบิดแล้วครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้เลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้น้ำในเด้อพี่น้องเลย ช่องพญาโตยอมไว้ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ คลิปหน้าจะพอกันไหมพี่น้อง ไปเข้าบ้านแล้ว